สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับ FLUKE Channel อีกแล้ว นะครับ วันนี้ ผมจะมาไขข้อสงสัย กับใครหลายๆคนที่คอมเมนต์มาเรื่องเกี่ยวกับรกแมวอีกแล้ว นะครับ คือ มาถามผมหลายคำถามมาก ซึ่งผมก็ไม่ใช่ อาจารย์หรือผู้มีวิชาอาคมหรือว่าผู้รู้นะครับ ผมก็เป็นคนที่มีรกแมวไว้บูชาแล้วก็ เอาวิธีบูชาเอา เขาเรียกว่ารกแมวนะมาเรื่องของรกแมวมาบอกกันเนาะมาคุยกัน แล้วมีหลายคอมเมนต์เนาะมาถามผม เช่นว่า เรื่องวิธีบูชาเรื่องจุดธูปกี่ดอกอะไรกี่ดอกอันนั้นผมทำคลิปแยกไว้แล้วนะครับ แล้วมันมีคำถามใหม่เพิ่มเข้ามา เป็นคำถามเกี่ยวกับวิธีเก็บรักษายังไง นะครับเราสามารถนำรกแมวที่เราได้ขึ้นหิ้งบูชาไว้ไหมได้ไหม แล้วก็คือ ผมก็ไม่ใช่ อาจารย์ <laughs> หรือว่าผู้รู้ที่จะมาให้คำตอบกับ คุณผู้ชมได้ มากนะ ก็เลยวันนี้ก็จะมาไขข้อสงสัยไปพร้อมๆกัน นะครับ แล้วก็ เท่าที่ผมรู้ด้วยแล้วกันนะครับ ว่าเกี่ยวกับวิธีการเก็บรักษาแน่นอนเดี๋ยวเรามาคุยกัน แล้วก็เรื่องของ การบูชาว่า เราสามารถบูชา ไอ้ไว้บนหิ้งเหมือนบูชาบนหิ้งพระอย่างนี้ได้ไหม เดี๋ยวเรามาคุยกันประเด็นนี้ นะ ประเด็นแรกเลยเข้าประเด็นเลยเพื่อจะไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะครับ ประเด็นแรกอันนี้ผม <laughs> เปิดโน้ตบุ๊กดูเลยนะ หาข้อมูลที่แท้จริง ไม่ได้ว่าผมมาพูดพล่อยๆพูดมั่วๆนะ คือผมมีข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเนี่ยเอาข้อมูลจากเนี่ยเว็บหนึ่งใน Google เนี่ย เอามาอ่านแล้วก็เอามาไขข้อสงสัยให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเลย นะครับ นี่ สำหรับเรื่องแรกเลยที่หลายๆคนถามผมเข้ามาเกี่ยวกับวิธีการเก็บรักษารกแมวหลังจากได้มานะครับ เอาความคิดเอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเริ่มจากความคิดของผมก่อน นะครับ ที่ผมได้มาตอนแรกๆรกแมวได้มาผมทำยังไงล่ะครับ ได้มาตอนแรกๆครั้งแรกที่ได้มา ผมเอาเขานะครับ ขอขมาก็คือว่าสวดขอขมาตามที่คลิป เป็นสวดคาถา มีคาถาคลิปที่แล้วที่ผมเคยลงอ่ะ ใครที่สงสัยสามารถไปเลื่อนหาได้นะ ในช่องของผมผมทำคลิปไปแล้วเกี่ยวกับพวกคาถาพวกบทสวดก่อนที่จะ นำรกแมวเข้าบ้านนะ ต้องขอเจ้าที่เจ้าทาง ให้เขาเปิดทางให้น้องรกแมวเราเข้า ประมาณนี้นะครับ พอได้มาเราทำไง ได้มาเขาก็จะเป็นเหมือน ถุงรกอะรกแมวอะเหมือน <laughs> นั่นรกแมวนั่นแหละครับ ก็จะมีกลิ่นคาวกลิ่นอะไร ได้มาเราก็นำมา โปะขมิ้นให้หนาๆเลยใส่ขมิ้นใครไม่มีขมิ้นใส่แป้งก็ได้แต่ผมแนะนำให้เป็นขมิ้นดีกว่าเพราะว่าขมิ้นจะมีตัวสารสรรพคุณที่มันดูดกลิ่นคาวได้ดีมากกว่าแป้ง หลายๆคนเนี่ยเหมือนในเว็บเนี่ยเขาก็บอกว่า เอามาโปะขมิ้นหรือผงแป้งนะครับแต่ทางที่ดีผมแนะนำให้ขมิ้นดีกว่าเพราะว่ามันจะมีสารที่เป็นธรรมชาติเนาะที่ว่าดูด ไอ้ซับความคาวอ่ะนะโปะให้หนาๆเลยโปะหนาๆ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 ไว้แล้วนำไปตากแดดตากแดดให้แห้งให้แห้งให้เกรียมเลย นะ ประมาณสัก1แดดได้ไหม ตอนผมทำนะ2แดดอ่ะสองวันอ่ะจนมันแห้งสนิทอ่ะ จังหวัดใครแดดแรงคุณก็ เอาไปไว้ <laughs> แล้วแต่คนนะ ว่าจะ1วันหรือ2วันแต่สำหรับผม รู้สึกว่า2วันนะกว่าจะแห้งสนิทดีเลยก็คือได้เขามาเอามาโปะมาโปะมาโปะกับขมิ้นผงขมิ้น โปะเสร็จผมก็เอาไป จะมีถาด กระป๋องน้อยๆอ่ะอันนี้ผมไม่ได้เอามานะรกแมวผม ไว้หลังตู้ นะครับคือใส่กระป๋องหรือใส่อะไรนี่แหละ ถาดหรืออะไรก็ได้นะฮะไปตากไว้ ให้แห้งเลย แต่ของผมจะตากบนหลังสังกะสีนะครับเพราะว่าจะมีความร้อนเป็นพิเศษเลยบนสังกะสีแป๊บเดียวแห้งแน่นอนใครบ้านใครมีสังกะสีเนี่ยตากไว้สังกะสีหรือเอาไว้ตากพึ่งแดดที่มัน พ้นจาก มือของสัตว์นั่นแหละ นะครับ สัตว์อย่างเช่นหมาแมวบางทีมันจะคาบไปกินอะไรเนี่ยเรายกให้พ้นหน่อยแต่ก็ อย่างว่านะครับตากคลุกให้เสร็จคลุกให้มันหนาๆเลยครับสำหรับขมิ้นน่ะ แล้วก็ไปตากให้แห้งแห้งสนิทแล้วก็ ใส่กระป๋องไว้นะแค่นั้นเท่านั้นหรือใครจะนำไปเลี่ยม เนี่ยไปเลี่ยมเป็นเหมือนว่าเลี่ยมพระนะเก็บไว้ใส่กระเป๋าพกติดตัวเวลาออกไปนู่นไปนี่ นะหรือว่า เอาไปเก็บไว้บนหิ้ง ถามว่าบูชาหลายหลายคนนะคำถามนี้ก็คือว่าที่โดนมา ถามว่าบูชาไว้บนหิ้งได้ไหม ผมคิดว่า ได้นะ ขนาดผมมันยังไว้หลังตู้อ่ะมันสูงนะแต่ไม่ควรที่จะไว้ให้มันสูงกว่า พระพุทธรูปหรือว่า องค์พระที่เราใส่กันเช่น พระที่เราสร้อยคอพระห้อยคอ พระเหรียญพระรูปพระอะไรก็แล้วองค์พระแล้วองค์พระหลายๆ หลายๆอย่างอะเหนือองค์พระอาญาอย่าสูงเพราะว่า ด้วยที่เขาว่าเป็นรกเนาะของรกก็คือของต่ำของต่ำที่เป็นของขลังของที่เป็นไสยศาสตร์เนี่ยคือให้มันให้ต่ำกว่า องค์พระหน่อย นะครับอย่าสูงเกินไปนะครับ หลังตู้ผมก็ไม่ได้สูงอะไรมาก นะครับ ก็เป็นความคิดของผม นะ ไอเรื่องของวิธีการเก็บรักษาเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะอันนี้คือเว็บหนึ่งนะใน Google เดี๋ยวคุณผู้ชมก็มาหาผมว่าผมเอ้ย เอาข้อมูลมั่วๆอันนี้คือไม่ใช่ข้อมูลมั่วเลยครับนี่ สำหรับวิธีการเก็บรักษารกแมวนะ นี่เขาบอกว่า เก็บใส่ถุงพลาสติกที่สะอาดหลังจากนั้นก็นำไปคลุกผงขมิ้นหรือผงแป้งนะเหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้แหละแล้วนำไปตากแดดผึ่งลมจนแห้งสนิทแล้วเอามาเลี่ยมใส่กรอบไว้นะ เพื่อนำติดตัวหรือบูชาไว้ในร้านค้าหรือบ้านเรือนนะก็แล้วแต่นะครับใครจะเลี่ยมหรือใครไม่เลี่ยมก็ แล้วแต่นะ สำหรับผมไม่ได้เลี่ยมนะผมแค่ใส่กระปุกไว้อะแล้วปิด แล้วก็บูชาเขาขอขมาขอพรขอโชคขอลาภอะไรเขาก็ คือเราไม่ได้พกเขาไปไหนเนาะเราบูชาเขาในบ้านก็ไม่จำเป็นต้องเลี่ยมก็ได้อันนี้คือแล้วแต่คนนะจะเลี่ยมไม่เลี่ยม นะ แล้วเอามาเลี่ยมใส่กรอบไว้เพื่อนำติดตัวหรือบูชาไว้ร้านค้าหรือบ้านเรือนบางคนเอารกแมวมาปิดทองคำเปลว หลังจากที่เราทาขมิ้นแล้วอ่ะทาขมิ้นจนแห้งสนิทแล้วอ่ะเราแปะเลย ทองคำเปลว นะครับเพื่อรักษาสภาพของเขาให้มันอยู่คงนานนะครับแล้วก็เพิ่มความ เขาเรียกว่า เหมือนกับความสวยงามด้วยเนาะ ใครจะไปดูซากรกแมวสีน้ำตาลสีขมิ้นธรรมดาถ้าเราแปะแผ่นทองแผ่นอะไรไปมันก็น่าศรัทธา นะครับ แปะบางคนเอารกแมวมาปิดทองคำเปลว หรือให้เกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงปลุกเสกให้ เพื่อเป็นการเพิ่มพุทธคุณให้แก่รกแมวนะครับอันนี้คือ แล้วแต่คนเนาะได้มาบางทีหลายๆคนเอาไปเลี่ยมเสร็จอะไรเสร็จ ทาแผ่นทองคำเปลวเสร็จ นำไปให้เกจิอาจารย์ปลุกเสกให้นะครับก็เพิ่มพุทธคุณเพิ่ม ความขลังนะประมาณนั้นแต่สำหรับผมได้มาผมก็ แค่ขอขมาเทวดาเจ้าที่เจ้าทาง คือของพวกนี้มันมีความขลังมีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวของมันอยู่แล้วจากที่ผมเคยศึกษามานะครับเราไม่จำเป็นก็ได้ที่จะต้องเอาไปให้เกจิอาจารย์หรืออะไรปลุกเสก แต่แล้วแต่คนนะครับแล้วแต่คนนะครับเพราะว่าของพวกนี้มันศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับ นะ เพื่อเป็นการนะเพิ่มพุทธคุณให้แก่รกแมว นะครับตามความเชื่อของคนเหนือล้านนาที่ได้รับการสืบทอดการเก็บรักษานะขอโชคลาภจากรกแมวมาแต่โบราณโบราณจนถึงปัจจุบัน นะครับอันนี้ก็ เป็นหนึ่ง หนึ่งข้อไม่ใช่หนึ่งข้อสงสัยดิหนึ่งเรื่องราวที่ผม เอามา บอกคุณผู้ชมแล้วกันจากหลายๆคนที่สงสัยกันเหลือเกิน เกี่ยวกับวิธีการเก็บรักษารกแมวเก็บยังไงคะ นะได้มายังไม่รู้ว่าจะเก็บยังไงบางคนก็ถามบางคนก็ถามอีกว่า เราสามารถนำขึ้นไปบูชาบนหิ้งนู่นนี่นั่นได้ไหม นะนี่ก็สรุปเลย นะครับขอสรุปให้เลยนะครับช่วงท้ายนี้ ถามว่า เก็บ บูชาไว้ในที่สูงหรือบนหิ้งได้ไหม ถ้าไม่สูงกว่าองค์พระพุทธรูปหรือองค์พระ เหรียญพระผงพระที่เราห้อยคอ สูงกว่าเกินไปเราก็ ถ้าไม่สูงนะไม่สูงกว่านะ เราก็สามารถบูชาบนหิ้งได้แต่ถ้าสูงกว่าองค์พระท่านองค์พระ เราก็ไม่ควรเพราะว่า ยังว่าเนาะรกแมวก็เป็นของต่ำเราจะเอาไปเหนืออยู่เหนือพระพุทธรูปเหนือพระพุทธเจ้าเหนือ พระเกจิอาจารย์ที่เรา ได้เป็นเหรียญเป็นอะไรมาก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่า ของมันคนละระดับกันนะครับอันนั้นคือความองค์พระพวกนั้นคือความศักดิ์สิทธิ์ทางใจที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราคือท่านสูงอันนี้คือจะเป็น รกแมวเป็น ของขลังเขาเรียกว่าของขลังเครื่องราง นะครับ แค่คำว่ารกนะมันก็ไม่อาจจะเทียบเท่า นะมันคนละระดับทั้งคู่ขอแล้วแต่ความคิดของคนนะครับแต่ผมก็มันอย่างเงี้ย นะความคิดของผมเข้าใจอย่างนี้นะ ว่าเราไม่ควรจะสูงเกินไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งก็วิธีการเก็บรักษาก็อย่างที่บอกไปนะครับได้มาก็ นำมา คลุกผงขมิ้นนะผงให้หนาโปะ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 ให้หนาหนาพอโปะหนาหนาปุ๊บคุณนำไปตากแดดให้แห้ง ตากแดดผึ่งลมให้แห้งเลยแห้งสนิทจากนั้นคุณจะเอาไปเลี่ยมกรอบไว้หรือว่าคุณจะไม่เลี่ยมหรือว่าคุณจะใส่แค่กล่องไว้กระปุกไว้ก็แล้วแต่คุณนะครับเพราะว่าหลายคนหลายความเชื่อหลายความศรัทธาหลายความคิดนะครับ แล้วก็ นำไปให้เกจิอาจารย์ หรือพระ ที่วัดของท่านวัดใกล้เคียง ให้เขาสวดให้เขาปลุกเสกให้นะครับ เพื่อเพิ่มพุทธคุณต่างๆให้กับน้องรกแมวของเราแล้วก็อย่าลืมตั้งชื่อให้เขาด้วยนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้เอาไปปลุกเสกก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าของพวกนี้เขาจะมีความขลังของเขาอยู่แล้ว นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับใครที่สงสัยอะไรยังไงก็ คอมเมนต์มาด้านล่างก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมพยายามจะหาข้อมูล ต่างๆ เอามาให้คุณผู้ชมได้ รับรู้ แล้วก็แชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้บอกต่อกันอย่างเงี้ยครับ ครับ ผมก็ไม่ใช่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอะไร นะครับ ก็เป็นคนธรรมดา ที่ศรัทธารกแมวสุดหัวใจประมาณนั้น นะครับ ก็ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ FLUKE Channel ด้วยนะครับ ก็ เพื่อเป็นกำลังใจนะ ให้ผม ได้ หาคลิปทำคลิปนู่นนี่นั่น ครับ ให้คุณผู้ชมได้ชม นะครับ เป็นช่องเล็กๆที่ผมเพิ่งสร้างมาใหม่ นะครับ ก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ ทุกยอดไลค์ยอดแชร์ ยอดซับของท่าน ก็คือกำลังใจของผม นะครับ ก็ ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม